ล่าสุด สิบเจ็ด กรกฎาคม หกสิบสี่ แจ้งข่าวเกษตรกร ผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทรีบลงทะเบียน สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะ โควิด สิบเก้า ก็ระบาดอย่างหนักนะคะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็กำลังเดือดร้อนกันอยู่นะคะ ทางช่องนะคะก็นำข่าวดีมาฝากนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือจากทางธกส หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็อย่าลืมนะคะ รีบลงทะเบียนด่วนค่ะสำหรับในส่วนของรายละเอียดนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังพร้อมกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะสินเชื่อสู้ภัยโควิดธกสระบบกลับมาใช้งานได้แล้วรีบลงทะเบียนสมัครด่วนวงเงินยังเหลืออนุมัติแล้วกว่า สามแสน ราย จากความคืบหน้าโครงการสินเชื่อฉุกเฉินสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสินเชื่อสู้ภัยโควิดของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนายสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสก็ได้เปิดเผยว่านับตั้งแต่ธกสได้เปิดให้บริการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิดสำหรับเกษตรกรลูกจ้างภาคการเกษตรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดและเพื่อป้องกันการเป็นหนี้นอกระบบวงเงินรวม หนึ่งหมื่น ล้านบาทมีผู้ที่ได้รับอนุมัติสินเชื่อแล้วกว่า สามแสน ราย ข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยล่าสุดธกสยังเปิดให้ขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสามารถขอสินเชื่อได้ผ่านทางช่องทางไลน์ของธนาคารธกส บี เอ ซี Family โดยคุณสมบัติผู้กู้ต้องเป็นเกษตรกรรายย่อย หรือลูกจ้างภาคเกษตรที่มีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายฉุกเฉิน และเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็หวังว่านะคะจะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่กำลังเดือดร้อนกันอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับการขอสินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า วงเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยก็คงที่ร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ต่อเดือนนะคะ ปลอดชำระคืนต้นเงินและดอกเบี้ยใน หก เดือนแรกค่ะ วงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ไม่ต้องใช้หลักประกันไม่ต้องมีคนค้ำนะคะระยะเวลาชำระคืนไม่เกิน สาม ปีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ยังมีเวลาและก็ยังมีวงเงินเหลืออยู่ค่ะ ทางช่องก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ